ถ้าใครเคยต้องดูแลลูกหรือดูแลพ่อแม่ผู้สูงอายุนะคะจะรู้ว่าการต้มข้าวต้มจากข้าวกล้องเนี่ยจะใช้เวลานานนะ สวัสดีค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สวคนวัฒนจันทร์วันนี้ก็จะขออนุญาตมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ข้าวต้มพร้อมบริโภคนะคะใช้วัตถุดิบจากข้าวสังหยดข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะแล้วก็เป็นอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นผสมธัญพืชนะคะเพื่อจะเสริมในเรื่องของสารอาหารแล้วก็เส้นใยนะคะสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ชนิดนี้นะคะถ้าใครเคยต้องดูแลลูกหรือดูแลพ่อแม่ผู้สูงอายุนะคะจะรู้ว่าการต้มข้าวต้มจากข้าวกล้องเนี่ยจะใช้เวลานานนะเพื่อจะให้ตัวเนื้อข้าวต้มเนี่ยเปื่อยเหมาะสมที่จะให้สามารถที่เด็กหรือผู้สูงอายุเนี่ยบดเคี้ยวได้ง่ายมันก็จะทำให้ผู้ที่ไม่มีเวลาในการที่จะดูแลผู้สูงอายุที่ต้องใช้ชีวิตเร่งรีบเนี่ยก็จะไม่สะดวกในการที่มาเตรียมอาหารชนิดนี้นะคะทางทีมวิจัยเราก็เลยเอาตัวข้าวต้มจากข้าวกล้องสังหยดแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยค่ะมาผ่านกระบวนการนะคะเพื่อที่จะเป็นข้าวต้มที่สามารถที่เปิดซองแล้วก็ทานได้เลยแล้วก็สามารถเก็บรักษาไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลาไม่น้อยกว่า1ปีนะคะถ้าใครต้องการกลิ่นหอมของข้าวเหมือนกับการต้มมาใหม่ๆเลยเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาฉีกซองแล้วใส่ภาชนะไปเข้าไมโครเวฟเราก็จะได้กลิ่นหอมของข้าวสังหยดข้าวไรซ์เบอร์รี่เหมือนกับที่เราเพิ่งต้มใหม่ๆเลยนะคะผู้ประกอบการที่เหมาะที่จะรับถ่ายทอดเทคโนโลยีเป็นผู้ประกอบการที่สามารถที่จะหาโรงงานผลิตอาหารในภาชนะบรรจุปิดสนิทและก็ใช้เครื่องฆ่าเชื้อแบบแรงดันสูงได้นะคะสำหรับตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเราออกแบบมาให้มันได้มีอัตราส่วนที่สามารถได้ลักษณะตัวเนื้อข้าวที่นุ่มกำลังพอดีนะคะแล้วก็ในการต่อยอดนะคะตัวผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะเราสามารถที่จะไปเพิ่มในเรื่องของรสชาติต่างๆนะซึ่งอันนี้เราได้ออกแบบสูตรที่เป็นแบบผสมธัญพืชไว้นะคะเราสามารถที่จะไปเสริมในเรื่องของสารอาหารหรือว่าเพิ่มเมนูอาหารอย่างอื่นเนี่ยเข้าไปก็สามารถต่อยอดตัวผลิตภัณฑ์อันนี้ได้ง่ายนะคะอันนี้ก็ถ้ามีผู้ประกอบการท่านใดนะคะสนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่สถาบันวิจัยและนวัตกรรมอาหารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ค่ะ